ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใครอยากจะเติมโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม มาปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ทั่วประเทศครับผมวันนี้ถึงเวลาที่พลกับเคที่จะออกไปหาแรงบันดาลใจในการทำงานศิลปะกันอีกแล้ว วันนี้พลกับเคที่รู้สึกว่าจะได้ไปลอง ฝึก ดูว่าการทำงานของพี่ๆตำรวจเขาทำงานกันยังไง แล้วจะเอามาเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานศิลปะยังไงนะครับโอ้น่าสนใจทีเดียวลองติดตามครับพลกับเคที่ในสอนศิลป์วันนี้ครับ
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
หนูอยากเป็นตำรวจ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสองคนจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวสนุกกับศิลปะที่คิดซาเนียกรุงเทพค่ะ
อืมใช่แล้วครับ วันนี้นะครับ เรายังเด็กกันอยู่ก็จริงใช่ไหมเคที่แต่ถ้ามาที่นี่นะครับ
ใช่ค่ะ
รับรองว่าเราจะได้เห็นพี่ๆที่ทำอาชีพต่างๆ ว่าเขาทำงานกันยังไง
มาเรียนรู้และหาแรงบันดาลใจ จะได้กลับไปตั้งใจเรียน และจะได้ทำอาชีพที่ตัวเองชอบค่ะ
วันนี้เราจะพามาดูอาชีพในเครื่องแบบเท่ๆครับผม ไปเลย
ไปเลย
ว้าว
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับ
สนใจเป็นตำรวจกันไหมคะ
ค่ะ
เฮ้ยพี่เขาเฉลยแล้วว่าพี่ใส่เครื่องแบบเท่ๆแบบเนี้ย พี่เขาจะทำอาชีพอะไรกันนะ แต่เราได้รู้แล้วว่าพี่เป็นตำรวจ
แล้วพวกเราจะต้องเรียนรู้อะไรกันบ้างเหรอคะ
หน้าที่ของตำรวจค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง
โอ้โอเคเลยค่ะ
อุ้ย
โอเคค่ะเข้าไปเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ดีแล้วครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีตำรวจกันค่ะ
ใช่
ทั้งสองคนเนี่ยพร้อมรับภารกิจกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
อ่า ที่ธนาคารนะคะ มีการปล้นเกิดขึ้นจำนวน หนึ่ง ล้านคิดโซ ซึ่งตอนนี้นะคะ เรายังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนร้ายในคดีนี้ ดังนั้นนั่นคือภารกิจของเราคือการต้องตามหาตัวผู้ต้องสงสัยในคดีนี้นั่นเองค่ะ แต่เราสองคนไม่ได้ใส่ชุดตำรวจด้วย ดังนั้นเราจะต้องแนะนำตัวทุกครั้งนะคะ ตอนนี้เรากำลังตามหาผู้ชายคนนี้ ก่อนจากการให้เราบอกว่า see you ป่ะเดี๋ยวเราไปที่เกิดเหตุกันค่ะ ค่
ใช
ใช่
่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราคือเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
See you ขอบคุณค่ะ
See you
อ่าเราถึงกันแล้วค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ใช
ส่วัสดีค่ะ พวกเราคือ
เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
พวกเราคือเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ เคที่คิดว่าใช่นะคะ ถ้าอย่างนั้นเราต้องขอลายนิ้วมือพี่เขาแล้ว
ขอนิ้วโป้งข้างขวาหน่อยได้ไหมคะ โอเคได้แล้ว
โอเค
ค่ะ See you เคที่ว่าใช่แน่ๆเลยค่ะ
See you จริงเหรอเคที่
ก็น่าจะใช่นะคะ
แต่เราต้องมาพิสูจน์ด้วยลายนิ้วมือป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งข้อมูลหลักฐานทั้งหมดเนี่ยไปให้นักสืบเพราะต่อไปเป็นหน้าที่ของนักสืบแล้ว
ครับผม
ซึ่งการตรวจสอบใช้เวลาประมาณสามวันนั่นเอง
สามวัน
อ่าถ้าผลสรุปเขาเป็นจริงเราก็จะจับเขาขังในคุกนะคะอ่าดังนั้นภารกิจก็สำเร็จแล้วปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ โอเคเก่งมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พี่พ่อขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โหเคที่อาชีพตำรวจเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องช่างสังเกตพอสมควรเลยนะเคที่
ใช่ค่ะ เพื่อนๆมีใครอยากลองใส่ชุดตำรวจเท่ๆบ้างไหมคะ
พี่อยากลองแต่ถ้าเพื่อนๆอยู่ที่บ้านก็ต้องเอาไปซื้อดิ
อุ้ยไม่ต้องซื้อหรอกค่ะ ทำเองเลยค่ะ ทำง่ายด้วยนะคะ
โหเคที่สอนศิลป์สักอย่างเนาะงั้นเดี๋ยวพวกเราจะไปสอนเพื่อนๆทำชุดตำรวจกันเลยครับ
ไปกันค่ะ
ไปเลย มาครับเราจะมาออกแบบเครื่องแบบตำรวจกันนะครับผลขอเสื้อกั๊กเลย
ถ้าอย่างนั้นเคที่จะออกแบบเป็นหมวกค่ะ
วัสดุวันนี้ก็ง่ายมากเลยนะครับคือกระดาษโปสเตอร์แข็งสีดำนะครับแล้วก็พับครึ่งเราจะเอามาวัดกับตัวนี่แล้วก็จะตัดส่วนคอออกไปนะครับ
ส่วนของเคที่นะคะก็จะเหมือนเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าเคที่ใช้เป็นกระดาษโปสเตอร์แข็งสีฟ้าค่ะ
เริ่มที่ตัวคอก่อนเลยคอก็จะเป็นครึ่งวงกลมนะครับแล้วนี่นะครับพลจะใช้ปากกาเมจิกสีเงินระบายนะครับงั้นเดี๋ยวพลก็จะเริ่มตกแต่งรายละเอียดของชุดเลยนะครับ
ถ้าเพื่อนๆไม่มีปากกาเมจิกแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้เป็นสี oil pastel ก็ได้ค่ะ
ใช่แล้วครับตรงนี้จะเป็นหมุดยึดนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำตะเข็บเสื้อนิดนึงเพื่อนๆอยากจะออกแบบชุดตำรวจของเพื่อนๆแบบไหนก็ตามจินตนาการของเพื่อนเลยนะครับอยากให้ตรงไหนมีช่องเก็บของอยากให้ตรงไหนเป็นใส่ของเล็กๆน้อยๆใส่ได้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นช่องตรงกลางไว้ใส่ชื่อหรือใส่อะไรก็ได้นะครับแล้วก็จะมีอีกช่องหนึ่ง
ต่อไปนะคะเคที่ก็จะวาดเป็นหมวกตำรวจค่ะ ก็จะเป็นทรงคล้ายๆกับข้าวปั้นนะคะ ก่อนอื่นก็จะวาดเป็นสามเหลี่ยมก่อนเลยค่ะ
ส่วนข้างล่างนี่ก็จะเป็นส่วนเอวนะครับก็จะเป็นเข็มขัดแล้วก็เข็มขัดนะครับเชื่อมกัน
ตรงกลางเคที่ก็จะทำเป็นตรานะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆกับรูปโล่ค่ะ ถ้าอยากทำให้ตรามันเหมือนโลหะของจริงนะคะ ก็เคที่ก็จะระบายสีด้วยปากกาเมจิกสีทองค่ะ
เดี๋ยวขอเติมรายละเอียดส่วนของเข็มขัดนิดนึงนะครับ
ต่อไปนะคะเราก็ใช้ปากกาสีทองนี่แหละค่ะ ระบายตามขอบอีกนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็นำไปตัดนะคะ
นี่นะครับผมพลก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพลจะตัดส่วนนี้ทิ้งของส่วนคอเสื้อครับ อ่าพอตัดเสร็จก็ออกมาเป็นแบบนี้ครับผม
โอ้โห
นี่เป็นชุดแล้ว แต่พี่ไม่ได้ทำมาชุดเดียว นี่พี่ทำมาเผื่อเคที่ด้วย
เอ้ย ขอบคุณค่ะ เกนี่ก็ทำหมวกมาเผื่อพี่พลเหมือนกันค่ะ
อ่า
นี่เล
โอเค
ย ฮัลโหล ฮัลโหล
อ๋อทำเป็นวอลมาด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ แบบนี้เลย
อ๋อ สอนอสอนศิลป์ยินดีต้อนรับครับ
ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับศิลปะสามารถเรียกพวกเราได้ค่ะ
ใช่แล้วครับ รีบติดต่อมาทันทีถ้ามีปัญหาเรื่องศิลปะ อ่าเป็นไงล่ะ
จ่าพลอยู่ไหนคะเนี่ย
เฮ้ย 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 สวัสดีครับสารวัตรเคที่
คือว่ามีคนอยากจะปรึกษาเรื่องการใช้สีน้ำค่ะ
สีน้ำเหรอเคที่
ใช่ค่ะ
งั้นเราเป็นเจ้าหน้าที่เราต้องไปช่วยเขาแบบไหนดี
เราต้องไปให้คำปรึกษาค่ะ
ไปให้คำปรึกษาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนอื่นชื่นชมชุดก่อนดีไหม
โหจุดเทพไปเลยนะคะเนี่ย
เออ นี่มีหมวกด้วยนะ
ใช่หมวกก็เจ๋งไปเลย
ใช่แล้วครับ ตอนนี้สอนอเราก็อยากจะให้คำปรึกษาเพื่อนๆทุกคนนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆทำชุดแบบนี้ออกมานะครับ ก็อย่าลืมส่งให้พวกเราสองคนดูด้วยนะครับ
แล้วอาทิตย์หน้าพวกเราสองคนจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวสนุกกันที่ไหน
อืม
อย่าลืมติดตามชมนะคะ
อ่าครับ พวกเราไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แหมเรียกว่าเอาไว้ใส่เท่ๆอ่าใส่เท่ๆแล้วก็เล่นภาษาอังกฤษเรียกว่า role play หรือเล่นเล่นรับตามบทบาทแบบนี้น้องๆเอาไปเล่นกันที่บ้านก็ได้นะครับเล่นเป็นตำรวจจับผู้ร้ายอะไรแบบนี้ไปนะครับผม
ช่วงสอนศิลป์อินบ็อกซ์
อ่ะมาดูที่ชิ้นงานที่น้องๆส่งมาให้ดูกันดีกว่านะครับวันนี้เริ่มที่คนแรกสวัสดีครับพี่โจน้องวินเนอร์ครับอายุสี่ขวบครับผมชอบดูรายการสอนศิลป์ทุกวันเสาร์อาทิตย์เลยครับน้องชอบงานศิลปะมากแต่ยังไม่เก่งครับ น้องอยากเห็นผลงานของตัวเองไปปรากฏในทีวีเหมือนเพื่อนๆคนอื่นบ้างอ่ะ ก็ตอนนี้ได้ออกอากาศแล้วนะอันนี้เป็นรูประบายสีอ่าเด็กๆถ้าเกิดเริ่มนะครับที่บอกว่าอาจจะยังไม่เก่งอาจจะยังไม่กล้าวาดไม่กล้าทำนู่นทำนี่ลองเริ่มระบายสีก่อนนะครับสีอันนี้ก็เป็นอ่าเหล่าบรรดาซุปเปอร์ฮีโร่นะสีที่ใช้เป็นสีไม้นะครับเริ่มระบายตรงนี้เนี่ยก็ระบายสีตามช่องแบบนี้ได้ก็เจ๋งมากแล้วนะครับผมได้ออกอากาศแล้วนะอ่าได้ดูชิ้นงานของตัวเองแล้วคนต่อมาคนต่อมาชื่อน้องใบบัวอายุห้าขวบสองเดือนค่ะ <laughs> อยู่อนุบาลสองทับสี่น้องยังติดตามรายการสอนศิลป์มาตลอดนะคะน้องวาดรูป <laughs> วาดรูปผีหมีมานะคะ <laughs> ติดกับพู่กันไว้ น้องอธิบายว่าหมีเป็นผีเลยไม่ระบายสีให้เป็นผีสีขาว <laughs> น่ารักน่ารักดี ไม่ระบายสีที่ตัวอะไรระบายสีที่แบบบาดแผลอะไรอย่างนี้ต่างๆนานาขอบคุณน้องใบบัวมากแล้วก็ขอบคุณผู้ปกครองของน้องใบบัวด้วยนะครับผมผีหมีผีหมีนานๆจะได้มารีวิวชิ้นงานผีหมีดูนะครับผมคนมีผีตัวอื่นที่น้องๆวาดอยู่ที่บ้านส่งมาได้นะครับอยากรู้ว่าจะมีผีตัวอะไรอีก <laughs> ส่งมาส่งมาส่งผลงานของน้องๆเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Facebook ดอท คอม สแลช สอนศิลป์คลับ อีเมล address สอนศิลป์ แอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ตู้ปนสิบสองปนฝประดิพัฒน์กรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สี่ครับ แล้ววันนี้เวลาหมดลงเรียบร้อยนะครับเจอกันใหม่ได้ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ทางไทย พี บี เอส แบบนี้นะครับผมกับรายการสอนศิลป์วันนี้พี่โจลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน